สวัสดีค่ะ เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ เวลา ห้าโมงเย็นเนาะ เหมือนเดิมเลยกับการอ่านไพ่แบบ Collective Twinflame Soulmate ของคุณเนาะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าพลังงานของ Twinflame Soulmate ของคุณเป็นไปในทิศทางไหน แล้วเขามีอะไรอยากที่จะบอกเรานะคะ สับไว้แล้วแหละไพ่ เดี๋ยวสับเพิ่มอีกสักหน่อยจะได้ไม่เสียเวลา สำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งไว้เนาะฝากกดด้วยนะคะ จะได้แจ้งเตือนไว้ได้เวลาที่เราอัปโหลดคลิปก็จะได้รู้ว่ามัน มีพร้อมให้ดูและจะได้เป็นการแจ้งเตือนไปด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง Five of Cups Reverse King of Swords Judgment Reverse Reverse หมดเลย The Lovers Reverse อีก เอ้า Knight of Pentacles Devil The Empress แล้วก็ Nine of Swords Reverse The Star Three of Wands Reverse อีก Reverse เยอะมากเลยนะคะ Ten of Pentacles แล้วก็ใบสุดท้าย อู้ Three of Swords อ่ะ โอเคค่ะ พลังงาน Twinflame Soulmate ในวันนี้ค่อนข้างอ่านยากมากเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าดูแบบ มีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นค่อนข้าง เยอะพอสมควร แต่ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือคุณสองคนไม่คุยกัน ไม่ได้คุยกัน แล้วก็คิดว่า น่าจะไม่ได้คุยกันมาเป็นสักระยะเวลาหนึ่งแล้วล่ะ ก่อนหน้าที่จะไม่คุยกัน เหมือนจะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น ถ้าคุณคิดว่าทำไมเขาถึงเงียบไป ทำไมเขาถึงหายไป อันนี้ตรงนี้บอกบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่า ก่อนที่เขาจะเงียบหายไป คือมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเขาถึงเงียบไป ซึ่งมันเกี่ยวกับคุณไหม เกี่ยว เกี่ยวโดยตรงเลย เพราะว่ามันมี Five of Cups ขึ้นมา แล้วก็ Reverse กลับด้านมา อืม ตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บปวดด้วยส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็เราคิดว่าไม่แน่ใจว่าฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาที่อาจจะมีคนมีเจ้าของอยู่แล้ว แต่เท่าที่ดูอย่างอย่างที่เขามีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก่อนที่จะเลิกคุยไป อาจจะเป็นเขาที่พยายามจะหลุดพ้นจากที่ตรงนั้นมา ซึ่งอาจจะเป็น เอ่อ relationship ที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นคุณที่ หรืออาจจะทั้งสองฝ่ายที่ต่างคนต่างมีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แล้วตรงนี้เอาตรงๆเลยไพ่ค่อนข้างเปิดมามันสับสนมาก คือมันเยอะแยะ แล้วก็แบบเหตุการณ์มันเยอะไปหมดเลย แล้วคือไพ่ใบดีๆก็คือเขาก็ reverse กลับหัวกลับหางไปหมด เราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างมีความหมกมุ่นทางด้านความคิดนิดนึง เป็นคนที่ค่อนข้างคิดอะไรเยอะ แล้วก็คิดอะไรไปไกล ซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ที่ว่ามีเจ้าของอยู่แล้ว หรือมีครอบครัวอยู่แล้ว มันอาจจะเป็นการที่เขาไปเจออะไรมา หรือฟังคุณพูดมาแล้วพูดกันไม่เข้าหู แล้วก็เข้าใจผิดเป็นไปกันคนละทิศคนละทาง และอีกอย่างหนึ่งเป็นไปได้อีกว่าคุณสองคนเคยตกลงปรงใจคบกันไปแล้ว แต่ทีนี้อยู่ๆมามาเลิกคบกันโดยที่ไม่มีสาเหตุใดๆเลย ที่มันเป็นจริงเป็นจัง ใช้คำว่าที่มันเป็นจริงเป็นจังเพราะอะไร เพราะว่าอย่างที่เราบอกว่ามันเหมือนกับว่าคนคนนี้คิดเยอะ แล้วก็ไปเห็นไปเจออะไรมาไปได้ยินอะไรมา แล้วก็คิดไปเองฝ่ายเดียว อ่า เหมือนคนที่คิดไปเยอะไปไกลๆอะค่ะ คิดให้มันดูแย่เกินความเป็นจริง แต่ถามว่าเขามีความรู้สึกให้คุณไหมมี เขาชอบคุณค่ะ เขาอยากมี เอ่อ relationship กับคุณ เขาอยากมีอะไรที่มันเป็นชิ้นเป็นอันกับคุณมากๆ แต่ แต่ตรงนี้เขาก็มองว่าตัวคุณเองบางครั้งตัวคุณก็อารมณ์ขึ้นลงขึ้นลงทำให้เขารู้สึกสับสนเหมือนกัน เราคิดว่าบางครั้งมันไม่ใช่การที่เขาคิดแค่ว่าคุณมีเจ้าของแค่อย่างเดียวเนาะ แต่ในที่นี้มันอาจจะหมายถึงว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ ในความรู้สึกเขาอาจจะไปงอแงกับเขาที่เขาตอบข้อความช้าหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เป็นได้เนาะ แต่เท่าที่ดูโดยรวมคือเอาบอกตรงๆว่าวันนี้เป็นการเปิดไพ่ที่ออกมาแล้วสับสนแล้วก็อ่านยากมาก คือมันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างกระจัด คือกระจัดกระจายมาก คือแบบมันเหมือนคนคนหนึ่งที่มีความคิดฟุ้งซ่านแล้วไม่รู้มันจะจบความคิดอยู่ตรงไหนดี อารมณ์เหมือนอะกลัวเจ็บด้วย กลัวเจ็บ กลัวว่าคุณจะไปมีคนนู้น กลัวว่าคุณจะไปมีคนนี้ แล้วที่สำคัญไม่พูด พอไม่พูดปุ๊บต่างคนต่างไม่เข้าใจกัน แล้วก็กลายเป็นว่าตัวเขาเองเขาก็ไปจมอยู่กับความคิดของเขาเรื่อยเปื่อย แต่ถามว่าเขามีความหวังไหม เรื่องคุณเขาก็มีความหวังอยู่ค่ะ แต่ถามว่าคุณมีความหวังเกี่ยวกับเขาไหม มันมีความหวังยังเหลืออยู่ค่ะ เพียงแต่ว่าตอนเนี้ย จะทำยังไงให้เขาเปิดปากพูดออกมา ด้วยความที่เขาไม่พูดเขาไม่สื่อสารเราก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วพอมันเป็นแบบนี้ สิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวเขามันอาจจะเป็นจริงหรืออาจจะไม่เป็นจริงเราก็ไม่รู้ และที่สำคัญพอมันเกิดขึ้นแบบนี้ปุ๊บ เราไม่มีโอกาสได้อธิบายอะไรเลย เพราะฉะนั้นเราขอล้างไพ่ก่อน เพราะเราสับสนมากกับการอ่านวันนี้ มันค่อนข้างมั่วซั่ว พลังงานคือแบบกระจัดกระจายเหมือนคนที่แบบ เขาบอกว่าเขาคิดว่าคุณเป็นคนที่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ อารมณ์ไม่คงที่ แต่จริงๆเราคิดว่าตัวเขาเองนั่นแหละ อารมณ์ไม่คงที่เหมือนกัน เพราะเท่าที่เปิดไพ่มา มันกระจัดกระจายจนจับต้นชนปลายไม่ถูกว่าสรุปแล้วคนคนนี้เขาเป็นอะไรอยู่ในตอนนี้ เพราะมันดูเหมือนว่าเขามีความเครียดที่สะสมแล้วมันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเยอะแยะมากมายไปหมด จนมันทำให้พลังงานแสดงออกมา แล้วมันทำให้เราสับสน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดใหม่ เพิ่มเติมกันดีกว่า นานๆจะเจอแบบนี้สักครั้งหนึ่ง ถือว่าเป็นประสบการณ์ โอเค สับแค่นี้ก็พอ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดเพิ่มเติมเนาะ โอเค King of Cups ความรู้สึกเยอะมากคนคนนี้ อืม Ten of Swords อ่ะ อย่างที่บอกคือมีความเครียดมากตอนนี้นะคะ Seven of Wands Six of Swords โอเค เริ่มเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ Eight of Pentacles Three of Cups Magician Knight of Swords เอ้ย Knight of Wands โอเคค่ะ เข้าใจแล้วตอนนี้ ตอนนี้สิ่งที่มันเป็นไปก็คือทำไมเขาถึงคิดเยอะคิดแยะทำไมเขาถึงดูสับสนกับชีวิตเขาเนาะในช่วงนี้ มันเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยอ่ะ มันมีเรื่องอื่นๆตามมาด้วยในหัวเขา มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าตัวเขาไม่ค่อยมีความมั่นคงทางอารมณ์เท่าไหร่ แล้วเป็นคนที่ในช่วงนี้นะ ช่วงนี้หมายถึงช่วงระยะเวลาที่คุณดูคลิปนี้เลย เขาน่าจะเป็น เขาน่าจะมีความรู้สึกที่ค่อนข้างอ่อนแอสูงมาก คือค่อนข้างที่แบบอารมณ์อ่อนไหวง่ายในช่วงนี้ไม่ใช่อ่อนแอพูดผิด คืออ่อนไหวง่าย แล้วในขณะเดียวกันเขาก็ไม่ได้อยากที่จะหยุดทุ่มเทอะไรให้คุณนะ เขาอยากจะทุ่มเทอยากจะให้มันไปต่อ อยากมีการเริ่มต้นใหม่ที่ดี อยากเริ่มต้นใหม่มากๆ แต่มันมาเสียอยู่ตรงพลังงานเป็น Knight of Wands ก็คือเป็นอัศวินถือไม้เท้า ซึ่งพลังงานนี้ส่วนใหญ่เลยอ่ะ เราจะเรียกว่า fuck boy fuck girl เพราะดูว่าดูแล้วคือมันไม่มีความมั่นคง เขาจะผลุบเข้าผลุบออกผลุบเข้าผลุบออก แต่ในขณะเดียวกันตัวเขาเองเขาก็ move on จากคุณไม่ได้เหมือนกันค่ะ move on ไม่ได้แล้วก็ยังคิดถึงอยู่ คิดถึงแล้วก็ลังเลว่า อ่า ระหว่างเขา move on ไปเลย กับกลับมาทุ่มเทให้คุณ อะไรมันจะดีกว่า เขาอยากกลับมาคืนดีนะ กลับมาคุยกันดีๆ แต่เขาก็ไม่รู้มันจะไปต่อได้แค่ไหน เพราะเท่าที่ดูก็คือ มันเหมือนคนไม่โตอ่ะอะจริงๆ เปิดมาทีไรทีไรก็ไม่ค่อยโตคนสมัยนี้ อาจจะไม่ใช่ทุกคนหรอกเป็นแค่บางคน แต่ในกรณีวันนี้เนาะพลังงานวันนี้คือดูแล้วไม่ค่อยโตเท่าไหร่ ดูเป็นคนที่ยังอยากจะทำอะไรตามใจตัวเอง แต่ในบางครั้งการทำอะไรตามใจตัวเอง มันไม่ได้ทำให้เขามีความสุขเสมอไป นั่นแหละคือส่วนหนึ่งที่ทำให้พลังงานของเขากระจัดกระจายในวันนี้ แล้วก็ทำให้เราอ่านไพ่ยาก เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ในชีวิต คือมันมีหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามา อารมณ์เหมือนคนที่แบบ ถามว่าเหมือนคนมีตัวเลือกเยอะไหม มันไม่ มันไม่เชิงเป็นอย่างนั้น แต่มันหมายถึงว่ามันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในชีวิตของเขาหลายๆอย่างพร้อมๆกัน จนเขารู้สึกว่า เขาอะอยากจะไปต่อทุกอย่างเลย แต่สุดท้ายกลับมาถึงตอนที่จะนอนหมายถึงแบบ เอ้ย จะนอนแล้ว มันกลับมีความรู้สึกขึ้นมาประมาณว่าสรุปก็คือไม่รู้ว่าต้องการอะไรในชีวิต คือไม่รู้เลย แล้วก็มันทำให้เขาแบบเกิดพลังงานกระจัดกระจายขึ้นมา แล้วก็ผุบเข้าผุบออกชีวิตคุณคุณประมาณเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราเปิดเพิ่มเติมเนาะ เพราะว่าวันนี้อ่านไพ่ยากมากเลยอะจริงๆ อืม ลังเล ลังเล แล้วก็ลังเล มีแต่ความลังเล โอ้ สุดท้ายกลับไปอยู่ที่เก่า อืม แล้วก็ Page of Wands เหมือนเดิม มีแต่ Wands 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 ให้ระวังนิดนึงนะคะ ถ้ามันมีเหตุการณ์ตรงกับคุณเกิดขึ้นโดยการที่เขาติดต่อมา แล้วมาคุยนู่นคุยนี่ ให้ระวังว่าเขาจะติดต่อมาเพราะเขาเหงา แต่มันไม่ใช่เพราะเขามีความรู้สึกคิดถึงเราหรืออะไร แต่เป็นเพราะเหงาแล้วก็ไม่มีใคร และที่สำคัญมันจะจบลงอยู่ที่เรื่อง สิบแปด บวก ไม่ว่าจะได้เจอกันจริงๆ หรือในอินเทอร์เน็ต หรือคุยกันส่งรูปเซ็กซี่ หรืออะไรก็แล้วแต่ให้ระวังตรงจุดนี้ด้วย เพราะว่า อย่างที่เราบอกคือวันนี้พลังงานอ่านยากมาก ด้วยความที่เขาไม่มีจุดยืนให้ตัวเองเลย ความมั่นคงทางอารมณ์ก็ไม่มี แล้วกับคุณเองเขาก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรจากคุณ เขาไม่รู้เลยว่าเขาต้องการอะไรจากคุณตอนเนี้ย เขารู้แค่ว่าอะหรือควรจะกลับมาคุยกับคุณดี แต่พอไม่กลับมา มันก็กลายเป็นว่าเขา move on จากคุณไม่ได้อีก เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานของคนคนนี้เป็นอะไรที่มากเกินกว่าคำว่าลังเล มันมากกว่านั้น มันคือค่อนข้างไปในระดับที่ตัวเขาเองเขามีความสับสนสูงๆเลยว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้เนาะ เขาไปเจออะไรมา อืม ความรักนี่แหละค่ะ อ๋อ เรื่องงานด้วย อืม ความเครียด คิดว่าเขาน่าจะมีการเริ่มต้นปรับเปลี่ยนอะไรเรื่องงานเขาเนาะ เรื่องงาน เรื่องตำแหน่งหรืออะไรต่างๆนานาที่มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้วมันทำให้เขาเครียดมาก พอเขาเครียดปุ๊บ มันกลายเป็นว่าทุกสิ่งอย่างที่อยู่ในหัวเขาที่มันเก็บสะสมไว้อะค่ะ มันออกมาหมดเลย อย่างที่เราบอก เวลาที่จิตว่างๆ คือเวลาก่อนจะนอนละ เขาเริ่มแบบพยายามจะหลับ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่มันฝังอยู่ในหัวเขามันเริ่มกลับมาแม้กระทั่งเรื่องของคุณ มันก็เลยกลายเป็นว่าอะ ภาระทุกอย่างที่มี ทั้งๆที่จริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นภาระใหญ่ๆ แต่มันเป็นหลายๆอย่าง รวมกระทั่งเรื่องคุณก็ถือว่าเป็นภาระสำหรับเขา ไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นภาระของเขานะคะ เพียงแต่ว่าตัวเขาเองเขาลังเลว่าถ้าวันหนึ่งเขามีคุณเข้ามาจริงๆ คุณจะกลายเป็นภาระเขาไหม มันไม่ได้หมายความว่าเขาคิดว่าเขาจะต้องเลี้ยงดูคุณแล้วคุณเป็นภาระอย่างนั้น แต่มันหมายถึงภาระทางใจที่เขาจะต้องมานั่งคอยเอาอกเอาใจดูแลอะไรประมาณนี้ เพราะเราอย่างอย่างที่เราบอกคือไพ่ใบนี้นะคะ Knight of Wands เขายังโตไม่เต็มที่อารมณ์เหมือนเป็นวัยรุ่นที่กำลังแบบอยากรู้อยากเห็นอยากเรียนรู้โลกภายนอกยังอยากทำนู่นทำนี่ แล้วที่สำคัญยังไม่ได้ยึดความรู้สึกทางหัวใจ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องทางร่างกายมากกว่าดังนั้นเลยตอนเนี้ย เราคิดว่าเขามีความรู้สึกให้คุณไหมมีเหมือนกันมี แต่ถามว่ามันค่อนข้างเยอะไหมมันไม่เยอะเท่าการที่คนคนนึงถูกใจกัน เพราะว่ารูปร่างหน้าตาดีหรืออะไรแบบนี้ มันจะเป็นไปในทิศทางนั้นมากกว่า แล้วที่สำคัญอย่างที่เราบอกก่อนที่เขาจะหายไปมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้น คุณอาจจะไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มันทำให้เขารู้สึกว่าเราไปงอแงใส่เขา อะไรก็แล้วแต่นะ อย่าเพิ่งบอกว่าไม่เคยทำอะไรเลย เป็นไปไม่ได้ คนเรามันต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เราไม่รู้ตัว เช่นคำพูดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราจะยกตัวอย่างตลอด ถ้าเป็นคนต่างชาติต่างภาษา บางครั้งการที่เราสื่อสารไป แล้วเขาสื่อสารกลับมา มันไม่ได้เข้าใจกันตลอด เพราะว่าแต่ละประเทศอย่าง native English speak อ่า native English speaker ค่ะ เขาจะมีคำแสลงที่มันไม่เหมือนกันอย่างออสเตรเลีย อังกฤษ อ่าอเมริกาเขาก็จะมีกันคนละแบบ ซึ่งบางทีมันมีความคลาดเคลื่อน เราคิดว่าเราเก่งอังอังอังกฤษของ Australian Australian English อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะคิดว่าเราเก่งแล้ว British English เราคิดว่าเราเก่งแล้ว แต่พอมันมาเจอแบบนี้คือด้วยความที่มันไม่จูนกันน่ะ มันอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างคลาดเคลื่อนกันเกิดขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นนี่เลยคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาเงียบไป และทำให้เขารู้สึกลังเลว่าเขาควรจะทำยังไงดี เพราะตอนที่เขาไม่คุยกับคุณเขาพยายามจะ move on แล้ว แต่เขาก็ move on ไม่ได้อยู่ดี แต่พอไม่ move on เขาก็เกิดมีความรู้สึกว่า หรือว่าเขาจะกลับมาเพื่อที่ทำอะไรให้มันดีขึ้นแล้วคุยกันให้มันเข้าใจ แต่ว่าข้อสำคัญที่สุดเลยก็คือ เขาไม่คุยนั่นแหละ มันเลยเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆเนาะ แต่ตอนนี้เลยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคือความลังเล ลังเล ลังเล แล้วก็ลังเลล้วนๆ อ่ะ เดี๋ยวมาเรามาดูไพ่ Affirmator นะคะ ว่าไพ่เขาจะพูดอะไรกับเราบ้างเนาะ อืม เขาบอกว่าคุณเหมาะสมที่จะได้เจอใครที่ดีกว่าเขานะคะ เขามีความรู้สึกดีค่ะ ที่คุณเป็นคนที่เขาสามารถพึ่งพาได้ตลอด ทางใจเนาะ ไม่ใช่ทางกาย ทางใจด้วย แล้วก็เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณนะคะ เขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มันซีเรียสในตอนนี้นะคะ ปัญหาอยู่ที่เขาค่ะ ไม่ใช่คุณ แล้วก็เขาดีใจนะคะที่คุณเลือกเขา เขาเลิกพยายามเลิกคิดถึงคุณค่ะ แต่มันไม่สำเร็จ เขาพยายามทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นค่ะ เขาอยากทำเรื่องร้ายๆกับคุณ เขามีความสุขที่ได้คุยกับคุณเนาะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะคะว่าเป็นยังไงเอ่ย อ่ะ อย่างที่เราบอกตอนแรกเนาะ มันดูเหมือนว่ามันมีเหตุการณ์หลายอย่างเกิดขึ้นกับชีวิตของเขาเหมือนหน้าที่การงานมีการปรับเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆ หรือแม้กระทั่งเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในชีวิต ตรงนี้เขาก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาแบบทำงานหนักมากเลยเพื่อที่ชีวิตเขามันจะได้ดีขึ้นกว่านี้ เขาอยากจะเป็น เขานี่แหละ แต่เป็นในเวอร์ชั่นที่มันค่อนข้างดีกว่า เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาก็เลยยังไม่ต้องการอะไรที่มันซีเรียสอย่างที่เราบอกเนาะ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า เขาจะผุบโผล่ผุบโผล่เพราะว่าเขายังเป็นพลังงานแบบวัยรุ่นอยู่ เขาก็ยังอยากที่จะเรียนรู้นู่นเรียนรู้นี่ แล้วมันก็มาตรงกันกับตรงที่ว่า ตอนนี้เขายังไม่ได้พร้อมที่จะมีอะไรซีเรียส ดัง ดัง ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นเลยมันไม่เกี่ยวกับคุณ แต่มันเกี่ยวกับเขา เพราะเขายังไม่พร้อมที่จะมีอะไรซีเรียสจริงๆ แต่เขาก็รู้สึกดีมากๆนะคะ ที่ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาจะต้องการใครสักคนหนึ่ง เขาก็มีคุณอยู่ เขาคิดถึงรอยยิ้มของคุณมาก แต่คุณก็เหมาะสมที่จะได้รับ ได้ ได้ ได้พบได้เจอใครที่ดีกว่าเขา แต่อีกนั่นแหละ เขาก็ดีใจมากที่คุณเลือกเขานะ คุณ คุณอยู่ในหัวใจเขาตลอดเลย อยู่ในหัวเขาตลอด ไม่ว่าเขาจะเลิกคิดถึงคุณแค่ไหน แต่มันก็ไม่สำเร็จนะคะ แล้วมันก็มาถึงจุดที่ว่าเขาลังเล โดยการที่ ไม่รู้จะทำยังไง เพราะ move on ก็ไม่ได้ เพราะคิดถึงตลอด จะ move on ก็ไม่ได้ จะถอยหลังไม่ได้ จะเดินหน้าก็ไม่ได้ อะไรประมาณนี้มากกว่า แล้วที่สำคัญเลยก็คือ I wanna do bad thing with you อยากทำเรื่องร้ายๆกับคุณ เรื่อง เรื่องร้ายๆนะหมายถึง ไม่ได้ ไม่ได้ชวนคุณไปปล้นธนาคารหรืออะไรอย่างนั้นนะ แต่หมายถึงว่าเรื่องร้ายๆที่แบบ nasty นิดนึงอะ เรื่องบนเตียงประมาณนั้น สิบแปด บวก เพราะฉะนั้นเลยวันนี้เนาะเป็นพลังงานที่ทำให้เราเหนื่อย เพราะมันอ่านยาก แล้วมันก็กระจัดกระจาย แต่ก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไมมันถึงกระจัดกระจาย เพราะว่าเวลาที่คนเราลังเลอะไรสักอย่างหนึ่ง มันมักจะจบลงด้วยการที่เราหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าเราต้องการอะไร เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาวันนี้มันก็เลยเป็นแบบนี้ก็คือเขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร แต่ที่แน่ๆเลยค่ะ ลังเลมาก ลังเลสุดๆเนาะ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้แหละ ไม่ต้องยาวเกินไป แล้วก็ไม่ต้องสั้นเกินไป เพราะถ้ายาวมากมันก็จะเลอะเทอะไปเนาะ แต่ถ้าสั้นไปมันก็จะไม่ละเอียดอีก ยังไงวันนี้ขอโทษนิดนึงนะคะ เข้ามาดูแล้วเจอพลังงานแบบนี้ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะเปิดมาให้มันเป็นแบบนี้เนาะคือมันกระจัดกระจายจริงๆอะแล้วมันทำให้เราเหนื่อยด้วย เอาเป็นว่ายังไงยังไงเนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาอัปเดตพลังงานกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาดู อย่าลืมกด subscribe นะ อยากได้ยอดวิวเพิ่มแล้วก็อยากได้ยอด sub เพิ่มเยอะๆ ที่สำคัญค่าอาหารน้องเหมียวรออยู่นะครับ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ